เตาเผาถ่าน Aporn หนึ่งนะครับ ตอนนี้บ่าย สองโมงสามสิบนาที เผาหลังบ้านครับเพื่อ จะได้กำจัดขยะครับกิ่งไม้ใส่กิ่งไม้ได้ครับไม้นี่เอาเป็นเชื้อเพลิงนะครับ ตอนนี้ไฟใกล้จะหมดผมจะใส่ไม้ใหญ่นะครับ เพื่อให้เป็นถ่านแล้วเป็นเชื้อชนวนให้ ไม่ให้ไฟมันดับนะครับถ้าไฟใต้ตาดับมันจะแก๊สจะหายนะครับ แก๊สจะติดของมันเองนะครับ เราใส่ให้แค่ ให้แค่เป็นเชื้อฟืนนะครับ เป็นชนวน ไม้เล็กๆพอนี้ จากการ เอามาเอามาเอาเอาไม้ไปทำให้ข้าวลำไยครับ ไม้ลำไยหลังบ้าน ตัดทำสาว หลังฤดูการเก็บเกี่ยวครับ ตอนนี้ล้มนะครับ นี่หลังบ้านนะครับ เดี๋ยวไม่ค่อยดังนะครับ ถ้าไฟตัวนี้หมดแสดงว่าเราเผาเสร็จแล้วครับผมจะปิดปากเตา ด้วยก้อนหินนะ ปิดปากตอนนี้ผมจะเริ่มหรี่ไฟแล้วครับ ใช้กิ่งไม้เล็กๆครับจุดเป็นเชื้อเพลิง นั้นหมดครับ ติดตามผมด้วยนะครับใน YouTube จิ้มที่รูปโปรไฟล์ผมแล้วก็กดติดตามครับจะเห็นทุกคลิปของผมครับเจ็ดสิบหกคลิป